ฮะ เอามีปลาด้วย เลี้ยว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  นู่นนู่นปลานู่นปลานู่นให้เร็วให้เร็วให้เร็ว พอแล้วปลามีปลาด้วย รู้เรื่องเลย เห็นเลย นี่ไงเลี้ยวไปเลย ปลาปลาให้ปลาเลยให้ปลาเลย เออให้ปลาเลย เอานั่งดีนะรุดน้ำนะเดี๋ยวนะพอไม่ได้นะรุดน้ำนะ